แกงบวบหอมหอมเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ
ยายก็ได้เนื้อมานะคะ สวยมากเลย แล้วยายก็จะไปหั่นแล้วก็มาหมักนะคะ
มาหมักเนื้อก่อนนะคะ ใส่ซอสปรุงใส่ผงปรุงรสอย่างเดียวนะคะ หมักเนื้อให้มีรสชาติอร่อยนะคะ ทุกคนจ้า เนื้อให้มีรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราเอามาดาดกระทะค่ะ เอาไปแกงเนาะให้เขามีเขาจะได้มี รสชาติกลมกล่อมก่อนนะคะ ทำให้เขา แล้วเราค่อยเอาไปดาดกระทะ แกงค่ะ สวยมากเลยนะคะ เนื้อเนี่ยค่ะ เนื้อหรือติดมันในเนื้ออย่างดีนะคะ เนี่ย เราเพิ่งตัดมาให้ใหม่ๆเลย <laughs> ทางห้างนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดาดกระทะนะคะ ใส่กระทะเลยค่ะ กระทะค่ะ หอมมาเลยเชียว ยังไม่ทันไรเพิ่งใส่ดาดกระทะ เดี๋ยวมากลับดูนะคะ ว่าโอเคหรือยังกลับอีกด้านนึงดูนะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะ ไม่ต้องดาดนานเลยเราก็เอาไปแกงอยู่ดีนะคะ ดาดพอให้มีแบบว่า โอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ อ่า โอ้เรียบร้อยแล้วสวยงามทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ปิดไฟ สวยมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวเอามาหั่นแล้วก็แกงนะคะ แกงใส่บวบค่ะอร่อยค่ะ ค่ะ นี่เลย มาหั่น อันนี้เนื้อมันจะเป็นริ้วริ้วทางนี้นะคะ เราจะหั่นขวางนะคะ หั่นขวางก็หั่นบางๆอย่างนี้เลยนะคะ
เราย่างพอให้เกรียมๆข้างนอกข้างในไม่ต้องสุกนะคะ
ถ้าสุกนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้น่าทานมากๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ หั่นไปนะคะ เนื้อสวยมากเลยทุกคนจ้ะ ใส่เลยนะคะนี่เลย หั่นสวยมากเนื้อสวยมากทุกคนจ้ะ หั่นบางๆเอาไว้ใส่แกงนะคะ
เรื่องข้างเคียงก็เรียบร้อยนะคะ บวบนะคะอันนี้บวบไทยผสมกับบวบญี่ปุ่นค่ะอันนี้เนื้อที่ย่างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะมียอดฟักทองที่ยายแช่ฟิตไว้แล้วก็เอามาแกงค่ะพริกก็โขลกเรียบร้อยอันนี้ใบแมงลักนะคะที่ยายแช่ทิ้งไว้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะคะ
ก่อนอื่นนะคะยายก็จะเอาน้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำโขลกพริกแกงนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปน้ำมันน้อยเราเพิ่มอีกหน่อยนึงนะเพิ่ม อืม ไม่พอก็เอาน้ำเปล่าเติมเพิ่มนะคะ ถ้าเปิดไฟค่ะ ต้มเลย น้ำของเรากำลังเดือดแล้วนะคะเอาพริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงใส่เลยนะคะ เดี๋ยวล้างน้ำล้างพริกแกงใน ถ้วยลงไปด้วยนะคะ ลงไปเลยนะคะปล่อยให้เขาเดือดสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อมาใส่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อลงไปใส่เลยนะคะ เนื้อลงไปใส่เลย โอ้ยเนื้อสวยมากๆทุกคนค่ะ น่าทาน ทิ้งไว้สักพักนะคะเดี๋ยวค่อยเอาผักใส่ค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะปลาร้าหมักนะคะมาจากเมืองไทยเลยปลาร้าตัว นี่เลยค่ะนี่ปลาร้า ผู้ช่วยนะคะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก่อน ปล่อยเขาละลายเนาะทิ้งเขาไว้ก่อนค่ะอ่า จากตอนน้ำเขาเดือดๆนะคะคนๆเขาหน่อยนะให้เขาแตกออกจากกันนะคะ ให้หมดแล้วเดี๋ยวก็เอาออกนะคะ พอน้ำเดือดเข้าที่นะคะเอาบวบลงไปค่ะบวบ ใส่บวบลงไปเลย อืมมีอะไรก็ทำไปเพื่อนให้บวบมา ทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นเอามารวมกันแกง <laughs> โชคดีนะพอดีชอบกิน พอดีมีใบแมงลัก แช่แข็งไว้นะ เดี๋ยวน้ำบวบก็จะออกอีกนะคะทุกคนใส่น้ำน้อยๆไปก่อน กดกดให้เขาท่วมเดี๋ยวน้ำบวบก็ออกอีกนะคะถ้าใส่น้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นแต่น้ำเนาะ เอาทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ใส่ยอดฟักทองนะคะที่ใส่ทำยายแช่ฟิตไว้นะคะเอาไว้กินนะคะตอนมีฟักทองนะใส่แช่ฟิตแล้วเอามา เอาปล่อยให้เขาละลายแล้วเอามาแกงนะคะ ยายลวกแล้วก็ นอกน้ำเย็นแล้วก็แช่ฟิตทิ้งไว้กินเวลาตอนไม่มีอย่างเช่นตอนนี้ไม่มีฟักยอดฟักทองยายก็จะเอามา ให้เขาละลายก่อนละลายน้ำร้อนนะคะหรือว่าจะเอาไปทิ้งก่อนก็ได้นะคะเอาไปใส่ไมโครเวฟก่อนก็ได้นะคะเอามาไว้แกงตอนนี้ น้ำบวบก็ออกแล้วนะคะ ก็จะพอดีเลยนะคะ แกงน้ำน้อยๆค่ะแกงแบบนี้นะคะ โอ้หอมน่าทานมากๆนะคะทุกคนจ้ะ โอ้เริ่มสุกแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ เราจะตัดมะขามเปียกนิดนึงนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะจะได้ไม่แบบว่าไม่เค็มแป้นหรือว่าอะไรรสชาติกลมกล่อมนะคะ ใส่มะขามเปียกไปนะคะคนค่ะ คนให้ทั่วๆเลยอุ้ยน่าทานมากๆนะคะหอมมากเลยค่ะ โอเคแล้วค่ะ นี่เลยหน้าตา โอ้แกงบวบใส่เนื้อนะคะใส่ใบแมงลักหอมมากๆค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะนี่เลยค่ะแซ่บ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  ตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า โอ้หอมมาก ยายก็เอานุ่มอร่อยมากๆค่ะนู้น่าทานฟักทองด้วยนะคะทุกคนจ้า ตักน้ำมาใส่ อืมน่าทานมาก โอเคเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
แกงบวบเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ